สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะท่าน จะได้ไม่พลาดดวงดีแบบนี้ค่ะ เปิดเคล็ดลับกวักโชครับทรัพย์เข้ากระเป๋าสตางค์ต้อนรับตรุษจีนปี หกแปด สมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์เปิดเคล็ดลับกวักโชครับทรัพย์เข้ากระเป๋าสตางค์ต้อนรับตรุษจีนปี หกแปด ตรุษจีน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางด้านสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์เปิดเคล็ดลับกวักโชครับทรัพย์เข้ากระเป๋าสตางค์ต้อนรับตรุษจีนปี หกแปด สามารถทำตามได้ง่ายๆเพียงไม่กี่ขั้นตอน ซึ่งทางด้านเพจสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์เผยว่ากวักโชครับทรัพย์เข้ากระเป๋าเคล็ดไม่ลับวิธีเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าสตางค์ ไม่ควรใช้กระเป๋ามือสองอาจส่งผลให้การเงินขัดสน สภาพกระเป๋าต้องดีไม่ขาด หรือมีรูส่งผลให้เงินรั่วไหลเก็บเงินไม่อยู่ได้ เลือกสีกระเป๋าสตางค์ให้ถูกโฉลกกับตัวเองช่วยดูดซับมีใช้ไม่ขาดมือ จัดเงินในกระเป๋าให้เป็นระเบียบเพื่อให้มีพลังงานด้านดีไหลเวียนเข้ามา มีเงินสดเหลือติดในกระเป๋าสตางค์เสมอ เพื่อคงความอุดมสมบูรณ์ไว้ มีเงินขวัญถุงเก็บไว้ในกระเป๋าช่วยให้เงินทองไหลมาเทมา ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟังขอให้ท่านที่กดติดตามแล้ว มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุสาธุสาธุ